สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับพบกับพี่น้องอสมวันนี้ สิบเจ็ดธันวาคมสองห้าหกหก สี่ทุ่มตรงครับแจ้งข่าวดีพี่น้องอสม เฉพาะพี่น้องอสมที่เป็นชาวนานะครับ ก็ มีข่าวด่วนมา เดิมนะครับ เดิมแผนการโอนเงินไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่ของธนาคารธกสนี่ ในส่วนคนที่ยังไม่ได้รับเงินไร่ละพันนะครับ เดิมเขามีแผนว่า ถ้าได้รับข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรในการลงทะเบียนปลูกข้าวที่จะให้โอนนั้น ก็จะมีการ รับข้อมูลจากธนาคารธกสในภายในไม่เกินยี่สิบธันวา เสร็จแล้วก็จะ โอนทุกวันที่ยี่สิบแปดของเดือน อันนั้นเป็นข้อมูล เมื่อช่วงต้นเดือนธันวา ชาวพี่น้องชาวนาก็พากันรอว่าจะได้รับการโอนเงินวันที่ยี่สิบแปดธันวาแต่วันนี้มีข่าวมาใหม่ โอนพรุ่งนี้เลยนะครับ ไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่สูงสุด สองหมื่น บาทเงินค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หรือว่าพี่น้องเรียกว่าเงินช่วยค่าเกี่ยวข้าวนั่นแหละครับ ใครที่ยังไม่ได้เงิน ในการโอนรอบที่แล้วนะครับ พรุ่งนี้สิบแปดธันวาคมเนี่ยมีการโอน หกแสน แปดหมื่นแปดพัน กว่ารายนะครับ ไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกินยี่สิบไร่ สูงสุด สองหมื่น บาทใครยังไม่ได้เงินรอรับโอนนะครับสิบแปดธันวาคมพรุ่งนี้ สำหรับคลิปนี้ก็มาบอกข่าวดีสำหรับอสม เฉพาะอสมที่เป็นชาวนา ที่ยังไม่ได้เงินไร่ละพันมาก่อนที่เขาโอนไปรอบก่อนเนี่ยเรายังไม่ได้ คลิปนี้ก็มาบอกว่าอสมที่เป็นชาวนารอรับการโอนเงินในวันพรุ่งนี้ครับไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่สูงสุด สองหมื่น บาทโอนสิบแปดธันวาคมสองห้าหกนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับชาวนาก็ไม่ได้รับครบทุกรายนะครับเพราะว่าตามข้อมูลข่าวนี่ มีเกษตรกรที่เป็นชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินนี่กว่า แปดแสน ราย นะครับกว่า แปดแสน ราย ที่ยังไม่ได้รับเงินก็เพราะว่าลงทะเบียน แบบไม่มีเอกสารสิทธิ์เขากำลังตรวจสอบการวาดรูปแปลงอยู่ถ้าหากว่าไม่มีปัญหาก็จะมีการส่งข้อมูลให้ธกสธกสก็จะโอน ต่อไปในรอบต่อๆไป นะครับเพราะฉะนั้นมีมีคนที่จะ ยังไม่ได้เงินเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด แปดแสน กว่ารายแต่จะโอนพรุ่งนี้นี่ สิบแปดธันวาคมนี่โอน หกแสนแปดหมื่น กว่ารายนั่นหมายความว่าในวันพรุ่งนี้อาจจะยังมีคนไม่ได้รับเงินเขาก็จะได้ ธกสก็จะมีการโอนให้คนที่ยังไม่ได้รับเงินรอบต่อไปโน่นแหละครับแต่รอบวันพรุ่งนี้รอบสิบแปดธันวาคมสองห้าหกนี่ก็จะมีเกษตรกรชาวนาส่วนใหญ่ ได้เงินครับเพราะโอนถึง หกแสน แปดหมื่น กว่ารายครับแจ้งข่าวดีใคร พี่น้องอสมท่านใดที่เป็นชาวนารอรับเงินไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกินยี่สิบไร่สิบแปดธันวาคมสองห้าหกครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ